สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาวิเคราะห์ตัวละครจาก โฟร์ Kings สอง นะครับผมนั่นก็คือเอก บุรณพนธ์นะฮะเป็นตัวละครที่มีมิติที่น่าสนใจตั้งแต่ตอนภาคแรกนะฮะจนมาภาคสองเนี่ยน่าจะเป็นตัวละครเดียวเลยมั้งที่น่าจะสำนึกได้นะอ่ะแต่จะเป็นยังไงไปลองฟังกันเลยครับแต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยมีการพูดถึงเนื้อหาในหนังด้วยนะใครที่ยังไม่ได้ไปดูเนี่ยก็ไปดูก่อนได้เลยนะแต่ถ้าใครที่ดูมาแล้วเนี่ยก็มาลองฟังวิเคราะห์ด้วยกันนะครับเอกเนี่ยน่าจะเป็นตัวละครเดียวนะครับที่เกิดสำนึกได้ทันเวลานะโดยที่ยังไม่สูญเสียอะไรไปนะครับในขณะที่ตัวละครนำอื่นๆเนี่ยสูญเสียไปมากเลยนะฮะแต่หากเราเอาคำพูดจากคลิปคำสารภาพมาถอดเนี่ยจะพบว่าเอกเนี่ย เป็นตัวละครเดียวเลยนะครับที่ไม่ได้อยากเรียนช่างนะ
ทำไมคุณถึงมาเรียนช่างครับ
แม่อยากให้เรียน สมองผมมีแค่เนี้ยผมสอบที่อื่นไม่ติดอะ
สอบไม่ติดก็เลยบังเอิญมาเข้าช่าง คุณชอบความรุนแรงเหรอ
ผม
ซึ่งเขาเนี่ยบอกว่าแม่เนี่ยอยากให้เรียนและเขาเนี่ยก็สอบที่อื่นไม่ติดสมองเขามีอยู่แค่นี้หรือถ้าจะให้ตีความก็คือเขาเนี่ยไม่ได้มีความหลงไหลในอาชีพช่างหรือว่าปลาบปลื้มสถาบันอะไรแต่ก็ดันได้เป็นประธานรุ่นไปอีกเอกเลยเป็นตัวละครที่ต้องแบกคำว่าประธานรุ่นและต้องไหลไปตามสถานการณ์มากกว่าจะตัดสินใจได้ด้วยตัวเองนะครับจากตอนเริ่มเรื่องเนี่ยก็ต้องปะทะกับกนกเพราะเพื่อนจะเอากูก็เลยต้องตามจนโดนขู่ว่าอาจติดคุกใหญ่เพราะเอกเนี่ยเคยติดคุกบ้านเมตตามาแล้วความคะนองของเขาเนี่ยเลยลดลงไปนะครับจนถึงขนาดบอกกับเพื่อนว่างานโมเดิร์นด็อกกูไม่ไปนะนี่น่าจะเป็นการกล้าตัดสินใจครั้งแรกของเขาเลยนะครับกล้าขัดกับเพื่อนนะแต่พอเหตุการณ์ต่อมาเนี่ยญาติจะดักทำร้ายแล้วรกเนี่ยมาช่วยเอาไว้ก็เลยเกิดเป็นบุญคุณหรือว่าเรื่องความเกรงใจก็ตามนะครับก็เลยทำให้ต้องไปงานคอนเสิร์ตอำลาสักหน่อยและพอจบคอนเสิร์ตทีมบุรณพลเนี่ยก็ต้องนั่งรอเพื่อนกับรถเมล์ด้วยกันในขณะที่รกเนี่ยจะรอเพื่อนครบแล้วค่อยไปแต่เอกเนี่ยก็อยากรีบกลับบ้านนี่ก็น่าจะเป็นการตัดสินใจครั้งที่สองนะแต่ก็ไม่ทันซะแล้วนะครับเพราะว่ากนกเนี่ยมาพร้อมกับความแค้นระเบิดโดนเอกไปเต็มลักเลยนะฮะบ่างเนี่ยเอามีดจ่อหน้าเลยนะฮะถ้าตอนนั้นเนี่ยไม่ถอดช็อปเนี่ยก็อาจจะตายได้เอกก็เลยต้องถอดช็อปให้บ่างไปซึ่งเราก็คงพอจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าเด็กช่างเนี่ยรักเสื้อช็อปยิ่งชีพนะฮะการถอดช็อปของเอกเนี่ยก็อาจเปรียบได้กับการปลดเปลื้องศักดิ์ศรีที่ไร้ค่าออกเพราะชีวิตมันก็สำคัญกว่าเสื้อช็อปอยู่แล้วนะเอกได้โผล่มาอีกครั้งเนี่ยก็เป็นซีนที่รกมาเยี่ยมบ้านในขณะที่รกใจสลายเนี่ยแต่เอกกลับกินข้าวกับแม่อย่างสบายใจแต่ไม่สบายกายสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่ายังฟกช้ำยังเดินกระเพกอยู่เลยนะจากการที่ตีกันนะนะรกมองเข้าไปเนี่ยก็อยากมีโมเมนต์ดีๆกับครอบครัวแบบเอกบ้างและก็รู้ดีนะครับว่าไม่ควรเอาเพื่อนมาเดือดร้อนอีก และจากซีนนี้เองเนี่ยเราก็จะเห็น setting นะครับประตูรั้วบ้านเนี่ยกั้นระหว่างเอกกับรกเอาไว้ซึ่งอาจเปรียบได้กับสถานการณ์ของทั้งคู่เนี่ยมีบางอย่างมาคั่นกลางเอาไว้แล้วนะครับทั้งคู่เนี่ยไม่ได้ยืนอยู่ในจุดเดียวกันไม่ได้ยืนเคียงข้างกันอีกแล้วนะฮะและตอนท้ายซีนนี้เองเนี่ยเอกก็ขอให้แม่สอนทำต้มมะระ เรียนจบพ่อก็จะฝากงานให้ ก็เรียกได้ว่าชีวิตของเอกต่อจากนี้เนี่ยก็คงจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีมากๆแล้วนะครับสรุปแล้วเอกเป็นตัวละครที่ใช้ความรักของแม่นำทางจนตอนท้ายเห็นทางสว่างและได้ดี หนังไม่ได้กล่าวถึงพ่อแต่ก็พอเดาได้ว่าพ่อคงไม่มีเวลาให้หรือว่าพ่อเอกเนี่ยมีสองบ้านหรือเปล่าเพราะอย่างตอนเข้าบ้านแม่ตาก็ไม่ได้มาเยี่ยมแต่การมีอยู่ของเอกเนี่ยก็อาจตอบโจทย์ได้ว่าเด็กช่างที่สำนึกได้มันก็มีไม่ใช่ว่าเด็กช่างมันจะเหี้ยทุกคนเสมอไปเอก บุรณพนธ์เนี่ยจึงเป็นตัวละครที่เรียนรู้และสุดท้ายก็ได้เจอแสงที่ปลายอุโมงค์นะครับผมและนี่ก็คือการตีความวิเคราะห์เอก บุรณพนธ์นะครับและเพื่อนๆที่ได้ดูหนังเรื่อง โฟร์ Kings สอง กันมาแล้วเนี่ยชอบตัวละครไหนกันมั่งก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมหรือว่าอยากให้ผมวิเคราะห์ตัวละครไหนเนี่ยก็บอกกันได้นะฮะและถ้าอยากฟังเรื่องราวเบื้องหลังของ โฟร์ Kings สอง เนี่ยผมก็ทำคลิปสัมภาษณ์ผู้กำกับกับญาติเด็กบ้านเอาไว้นะฮะก็ฝากไปดูต่อได้เลยนะครับผมส่วนคลิปนี้นะฮะและคลิปนี้ผมก็ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ